สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูว่าวกันนะครับ เป็นว่าวผ้านะครับ ว่าวผ้ารูปนก รูปนกกานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่มีสองตัวนะครับ ตัวใหญ่ ไอ้ตัวเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้อยู่ใกล้นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ไกล ตัวใกล้คือตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ ตัวไกลคือตัวโน้น นู่นนู่นนู่น ไกลมากนะครับ ตัวนี้ใช้ผ้าร่มแท้นะครับ ผ้าร่มกันน้ำนะครับ ลมมาก็ดันว่าวขึ้นอย่างเดียวนะครับ ขึ้นสูงมาก ถ้ามีเชือกยาวกว่านี้ก็ปล่อยสูงได้อีกนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 300 เมตรนะครับ 250 ถึง 300 เมตรประมาณนั้นนะครับ ขึ้นดีมากนะครับ เป็นว่าวผ้านะครับ สามารถพับได้ เก็บได้ ซักน้ำได้ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 088 799 4698 เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตัดเย็บว่าวผ้าร่มของอำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีนะครับ